สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ กำลังจะเอาน้ำ ให้พี่เอกสิทธิ์ดื่ม แล้วก็พักผ่อนนะครับ
พักผ่อนครับผม
เหนื่อยครับเหนื่อย อาชีพนะครับมัน
เหนื่อย
ให้งานเป็นอาชีพเรานะครับ เขาจ้างยังไงเราก็ไปอย่างนั้นใช่ไหมควานเบียร์
ใช่ครับผมจ้าง
ให้ทาสีเราก็ต้องทาสีใช่ไหม
ใช่ครับ จะให้เราเป็นจัดเป็นเผือกจัดเป็นสีอะไรนะครับผมเขาจ้างไงเราก็ต้องไปแบบนั้นนะครับผม
เราต้องมีสปิริต เรื่องมากก็ไม่มีงาน
ใช่ครับผมเรื่องมากไม่มีงานครับผม
ใช่ไหม เราก็เป็นสายช้างแห่งานเนาะช้าง
นะครับผมแห่งานคล้ายๆก็ว่าเราแห่งานเป็นอาชีพนะครับผม ช้างแห่งานนะครับผมรับงานนะครับผมเนาะตอนนี้ก็จะอาบน้ำขัดตัวนะครับผมเอาสีเผือกออกใช่ไหม
ยัง
ยัง
สีเผือกเดี๋ยว วันนี้ยังไม่ไหว
สี อ๋อวันนี้ไม่ไหวพักผ่อนก่อนพักผ่อนแล้วก็
วันสองวันครับเดี๋ยวพักผ่อนก่อน
พักผ่อนวันสองวัน
ให้แบบร่างกายได้นอนอิ่มๆได้กินอิ่มๆให้สุขภาพดีขึ้นก่อน
ช้างเผือกครับผมช้างเผือกตอนนี้วันนี้เป็นช้างเผือกนะครับผมอีกประมาณ 2-3 วันก็เป็นช้างดำช้างปกติ
ช้างปกติอันนี้คือจำลองครับจำลอง
โอ้งาสวยนะครับผมงาสวยงาใหญ่มากเลยนะครับผม ก็ถึงบ้านอาบน้ำนะครับผมกินน้ำผ่อนคลายพักผ่อนนะครับผม
กินน้ำที่เขาเคยกินก็ จะรสชาติดีเลยว่า คือเขาจะชินเคยชินกับน้ำเนี้ย ที่เขาดื่มทุกวัน
เขาเคยชินนะครับผมเคยชินกับ น้ำที่เขาดื่มทุกวันนะครับผมเนาะถ้าว่าต่างจากน้ำนี่เขาก็ไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่นะครับผม
ก็ดื่ม
ก็ดื่มอยู่แต่ไม่เท่าไหร่มันไม่อร่อยไง
แต่ว่า มันจะไม่เต็มร้อยเหมือนที่เขาดื่มทุกวัน
ถ้าน้ำอยู่บ้านที่เคยกินประจำจะอร่อยนะครับผม นี่พี่เอกสิทธิ์นะครับผม ก็รอเล้านะครับผมรอเล้าเอาการ
หมุนนะ หมุน
โอ้โหดูโชว์ความรอดู
เอาเลย มามามาดิ มาเดินหน้ามามามา มา
โชว์ความหล่อนะครับผม
นอนลง มานอนลง นอนลงดิ
ก็จะนอนนะครับผม
นอนลงดิ เหยียบไม่ถึงครับมันสูงครับ
สูงครับผม
ควานตัวเตี้ย
ควานเตี้ยนะครับผมเนาะล้างข้างบนไม่ถึงนะครับผมก็ต้องให้นอนนะ ต้องนอน
ก็ได้ฝึกช้างด้วยนะครับ
ได้ฝึกได้นั่งได้นอนนะครับผมเนาะ
ต้องสอนกันนะครับ ถ้าเราไม่ช้างที่ไม่ได้เรียนหนังสือว่าไม่ได้สอนคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ประกอบอาชีพไม่ได้ครับ
ก็ ใช่ครับผม
ไปที่ไหนเขาก็ไม่รับงานนะครับ มาบาเบสมา
โอ้โห
5 นาที 6 นาทีครับ
งานนะครับผมเนาะวันนี้นะครับผม เห็นเทียบกับอะไรนะกับ พลาย ขวัญเมืองใช่ไหม
ไหนที่ไหน
ดงสายทองอะ
เอ๊ะไม่รู้จะชื่ออะไรนะ
ช้างลงมาน่ะ
พายอะไรไม่รู้เดี๋ยว
ขวัญเมืองแหละ
ไปคำเมืองหรือเปล่า
ใช่ไหม งานะครับผมเนาะงายาว พลายขวัญเมืองจะยาวกว่าเนาะ
ยาวกว่า
ยาวกว่าแต่ผมว่าเชือกนี้งาจะใหญ่กว่านะ ผมว่าพี่เอกสิทธิ์งาใหญ่กว่านะครับผม ก็ช้างงาคล้ายๆกันนะครับผมเนาะงาออกจากคล้ายๆกันเลย
มันก็ไม่ได้เหมือนกันเต็มร้อยหรอกมันก็จะ
แต่ทรงอะทรงเขาจะคล้ายกันมากเลยนะครับผม กับช้างของอาลุงมาเนาะนะครับผม พลาย คำเมือง หรือเปล่าเนี่ยแหละ นะครับผมเชือกนั้น
ช้างตัวนั้นชื่ออะไร
จะยาวนะจะงายาว
รู้จักแต่เจ้าของสนิทกันอยู่ครับคุยกันประจำนะ
เจ้าของสนิทแต่ไม่รู้จักชื่อช้างนะครับผม
แต่ลืมชื่อช้างไม่ใช่ไม่รู้จักลืม
ลืมนะครับผม
เอา
นี่ก็ อาบน้ำตอนเย็นนะครับผมเตรียมที่จะ พักผ่อน
โอ้
เตรียมที่จะพักผ่อนนะครับผมเนาะไปแห่งานมา2 งานติดนะครับผม ไปเราตามกันไปนะครับผม
มา มา มา
สีเผือกยังไม่หมดนะครับผมสีเผือกยังไม่หมด
เก็บ
เก็บโซ่เก็บโซ่
เก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บมา เก็บมา
ดึงโซ่ไปเองเลยดึงโซ่ไปเองเลย นะครับผมต้องดึงโซ่ไปเองเพราะว่าควานขี้เกียจนะครับผมแล้วก็โซ่เขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดหนึ่งนะครับผม ไป
เนี่ยเก็บเฮ้ยนี่โอ้เก็บแบบไว้ให้เลย เฮ้ยเก็บ เก็บมาเก็บ เก็บ เก็บมาเก็บมา
เดินจะถึงที่แล้วยังทิ้งโซ่นะครับผมมีการทิ้งโซ่ด้วยนะ
ไป เก็บมา
นะครับผมตอนนี้ก็ถึงที่ผูกที่มัดแล้วนะครับผมเนาะก็
สาวมาสาว
จะลงนะครับผมจะลงคลิปแล้วนะครับผมเนาะก็
ครับ
อย่าลืมนะครับผมติดตามนะครับผม
สวยหน่อยครับสวยๆ ช่วยด้วย สวยๆสวยๆ
นี่นะครับอย่าลืมติดตามนะครับผมช่องควาญแสบ Channel นะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับผมก็มาอยู่ในช่องนี้เยอะแล้วนะครับผมเสียงนะเสียงจะอยู่ช่องนี้เยอะแล้วนะครับผมเนาะ
โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับ